ที่ใคร
ที่หลวงพี่
ที่ใคร
ที่หลวงพี่
วันนี้ใครคุม
พี่หว่างครับ
ในวันนี้กลัวใครที่สุด
กลัวพี่หว่างครับ
ที่ที่ใคร
ที่พี่หว่าง
ลุกสิ ลุกไปเลยนั่งล่างเลย
ขอนั่งนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้ไม่ต้องเถียง
นั่งนิดเดียวไม่ได้
ไม่
ไอ้ที่นี่ดุแดกที่อะไรนะดูดุเนี่ย ที่นี่มันอาสนะพระของพระเขาอยู่นะโยมนะ
นี่ของพระอยู่เนี่ย
ของพระอยู่โยม
ของพระอยู่นั่งได้
นั่งได้
แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวมีใครมาทำบุญเนี่ยต้องผ่านพี่วางก่อนนะ
ต้องผ่านพี่หว่างพี่หว่าง
เฮ้ยหลวงพ่อ
ครับพี่หว่าง
วันนี้ได้ข่าวมา
ว่า
ก็จะมีโยมเนี่ยมาทำบุญใช่ไหม
อ๋อใช่เขามีติดต่อมาว่าจะมีมาฉันเพลมีไปถวายเพลด้วยโยม
ถวายเพล
ใช่
เขาเลี้ยงอะไรบ้าง
เฮ้ยบอกเลี้ยงไข่พะโล้อะโยม
เลี้ยงไข่พะโล้เลยเหรอ
เลี้ยงไข่พะโล้โยมเอ้ย
โอ้โห วัดนี้ไม่เคยมีใครใส่ไข่พะโล้เลย
จริงปะเนี่ย
นี่เอางี้กันเดี๋ยวที่บิณฑบาตมาได้เนี่ยโยนให้หมาแดกให้หมดเลย
โยนให้หมากินเลยนะโยมนะแล้วฉันเพลพร้อมกันเลย
อ่ะ เดี๋ยวฉันพร้อมกันเลย
เดี๋ยวมานะโยมเอ้ย
เดี๋ยวไปทิ้งกันหมดเลย
ในเวลานี้ครับที่แม่นมแหวนได้พาเจ้าวงเข้าวัด
เดินผิดออดตลอดทางเลยนะมึง
หมาวัดเห่าใครมาวัด
รอกูอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไปอาละวาดแถวนี้โดนเด็กวัดกระทืบนะมึง หลวงพ่อ
นั่นไงโยม
มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วโยมวางไปดูไปดูที่ใครนะโยมวางแล้ว
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดี
มาถวายเพลงใช่ไหมเนี่ย
ไป ไปถวายเพลไม่มีกูไม่มีอ่ะตังกูยังจะไม่มีจะซื้อข้าวกินเลยให้กูมาถวายเพล
ไม่ได้มาถวายเพลง
เออพระจะมาแย่งกูกินอีก
รอผมแป๊บหนึ่ง
เป็นยังไงโยม
แม่งแล้วบอกมาถวายเพลงที่ผายแล้วเทหมาแดกหมดแล้วจะกินอะไรกันเนี่ย
เพลงเป็นไงบ้างอาหารเพียบเลยไหมโยม
เพียบอะไรหลวงพ่อ
อุ้ยตีสวิกหลุดที่โยมเอ้ย
ไหนบอกมาถวายเพลงไง
เอาเขาบอกมาถวายเพลงนะโยมเอ้ย
เขาไม่ได้ถวาย
เอาเข้ามาทำไมอ่ะ
เขาไม่รู้ว่ามาทำไมเขามีธุระหรือหมูที่เหลือบิณฑบาตมาหมาแดกหมดแล้วหลวงพ่อจะกินอะไรกันเนี่ย
สรุปว่าอด
อดก็ดิ
ไปแล้วเขาไปเรียกเขามาเขามาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกให้ทำตัวดีๆนะ
เออ
อย่าลอกแรกไม่ได้นะ
ไปเรียกเขาดิ
อ่านหลวงพ่อใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวเชิญด้านใน
อ้าวหลวงพ่อ
อ้าวโยมแหวนโอ้โห
สวัสดีเจ้าค่ะหลวงพ่อโอ้คิดถึงเหลือเกิน
เป็นยังไงเนี่ยมายังไงเนี่ย ก็คิดถึงเหมือนกันโยม
โอ้ไม่ได้เจอกันนานหลวงพ่อสบายดีหรือเปล่าจ๊ะ
จริงหรือเปล่า สบายดีเนี่ยอยู่ที่วัดโอ้โหไม่รู้
โอ๊ย ให้สีกาขึ้นมานั่งกับข้างบนได้ไง
ไม่อะ
ไม่ไม่ได้มันผิดเดี๋ยวสง
ก็เขามาหา
ไม่ได้
นั่งล่างเลยนั่งล่าง
นั่งล่างเหรอ
นั่งล่าง
อ๋อนั่งข้างล่าง
โยมแหวนเป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้โห ทุกเนื้อร้อนใจเหลือเกินเจ้าค่ะเนี่ย
จริงหรือเปล่าโอ้โห ก็มาด้วยกันเนี่ยอยู่ที่วัดเนี่ยคิดถึงตลอด
หมอ
อุตีสนังหัวลอกเลยโยม
หมายถึงให้หลวงพ่อเนี่ยนั่งข้างบน
ก็บอกให้นั่งข้างล่างคุยกัน
หมายถึงให้ให้โยมเนี่ยโยมแหวนเนี่ยนั่งล่าง
เอาเหรอ
หลวงพ่อดิ
มึงก็ไม่ พูดให้กระจ่าง
นานๆจะมีคนมาทีโยมเอ้ยมาทำไมละโยม
หลวงพ่อ ดิฉันไหว้เจ้าค่ะ
พ่อ
อ๋อเจริญเจริญพรไหว้พระเถิดโยมเอ้ย
เดี๋ยวหลวงพ่อ หน่อย
ฮะ
หลวงพ่อเป็นเกลือนนะ
ช่วงโควิดไม่ค่อยได้อาบน้ำเลยโยม
ไม่ได้อาบน้ำเลย
เออมันผู้คนไม่มีใครตักน้ำมาถวายโยมเอ้ยเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปหาหลวงพี่แจ้แล้วไปรดน้ำมนต์หน่อย
ไปรดน้ำมนต์หน่อยกำลังมีข่าวอยู่
แป๊บนึงหลวงพี่
ว่ายังไง
โอ้ย
โอ้โห นี่ตุ่นหรือกำลังเข้ามาหาในโยม
หยุดไปนานซิปมันจะแตก
ใจ
อ๋อโยมมีอะไรมีธุระอะไรโยมเอ้ย
หลวงพี่ ดิฉันมาวันนี้ ดิฉันน่ะมีความจำเป็นที่จะมาขอร้องให้หลวงพี่ช่วยเหลือเจ้าค่ะ
มีเรื่องจำเป็น
ใช่เจ้าค่ะ
จะให้ช่วยเหลือ
ใช
มี่เรื่องอะไรบอกหลวงพี่มาเลยโยมเอ้ย
คือว่า ดิฉันไม่อยากจะฝากลูกชายคนโตไว้เป็นลูกศิษย์วัดหลวงพี่เจ้าค่ะ
อย่า อย่าใช่ไหม
เขามาขอร้อง
อย่ารับใช่ไหม
เขามาขอร้องโยม
หาที่อยู่ทุกวันนี้ก็ไม่พอแดกอยู่แล้วเอามาแย่งแดกกันหรือไง
ก็เขามาขอร้องก็ต้องช่วยเหลือเขา
ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวรับเจอดีหลวงพ่อเดี๋ยวเจอดี
เอาไว้เป็นเด็กเด็กวัดคอยกวาดถูกุฏิก็ได้เจ้าค่ะ
อย่ารับนะ รับผมตีป้องเลยนะ
เนี่ยดิฉันว่าเนี่ยมันสามารถเดินสะพายย่ามเนี่ยตามหลวงพี่เวลาเดินบิณฑบาตเนี่ยเจ้าค่ะมันทำได้
ก็ดี ก็ได้ช่วยช่วยกันระหว่างช่วยกัน
ช่วยอะไร ช่วยอะไร
เป็นเด็กวัดไง
ทุกวันนี้อยู่สองคนแม่งจะไม่มีใครจะใส่บาตรเลยเลย
ก็ช่วยเหลือ
เอามันมาแย่งกินอีกเหรอ
ก็ช่วยเหลือเขาโยม
จะรับเหรอ
ก็ต้องรับหน่อยโยม
ที่ดีแล้วเหรอ
ก็ต้องรับอ่ะ
ถ้ารับมามึงรับผิดชอบนะหลวงพ่อเดี๋ยวถ้ามันมามากลางใส่ผมนี่หลวงพ่อโดนเลยนะ
ที่รับ เออรับไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
รับแน่นะ
เออรับไปเถอะมือมา
อ่ะถ้าอย่างนั้นขอบคุณเจ้าค่ะ
อ่ะ อันไหนแล้วลูกล่ะโยมเอ้ย
อยู่นี่เจ้าค่ะมานี่เร็วๆสิ
นมัสการครับ
หน้าตา หล่อเหลาเอาบ้านโป่งเลยนะโยมเอ้ย
เอาการ
เอาการด้วยวัดโป่งกับเหี้ย
เลยไปหน่อยนึง
มันเหมือนกัน
พี่ ยังไงก็ฝากขัดเกลามันไว้ด้วยมันไม่อยากจะบวช
ได้จ้ะเราจะบวช
จะบวชเจ้าค่ะ
ครบแล้วเหรอโยมเอ้ย
ใกล้แล้วใกล้ยี่สิบแล้วอันนี้สิบเก้ากากา
กว่ากว่า
อ๋อ ถ้าอายุยี่สิบก็ใช้บวชเลย
ใช่เจ้าค่ะ
ดีเหมือนกันดีอยู่กับหลวงพี่ที่นี่เดี๋ยวขัดเกลาให้
ถ้าอย่างนั้น ฝากไว้ด้วยนะเจ้าค่ะถ้าเกิดมันทำอะไรไม่ดีเนี่ยสั่งสอนไม่ได้นะ
อ่าไม่ต้องห่วง ได้ได้ได้
ถ้าอย่างนั้นดิฉันลาเจ้าค่ะ
จ้าจ้าจ้า
อยู่วัดมึง อย่าทำเรื่องเดือดร้อนนะ
โยม มาค้างกับพระสักคืนไม่โยม
ไม่เอาหรอกจ้าเดี๋ยวพระจับนม
ฮะ
อีนี่ก็เล่นกับพระ
ไอสัตว์แสบ
แต่งตัวเป็นงานศพใครโยม
หลบ ตูดใหญ่ไหม
ครับ
เฮ้ยหลวงพ่อ
ครับ
เงียบเลยเดี๋ยวฉันเคลียร์เอง ทีนี่ฉันใหญ่เดี๋ยวพี่จัดการเอง
อย่าไปตบไปตีเขานะโยมนะ
ไม่ได้หรอกต้องสำแดงอภินิหารซะหน่อย เฮ้ย
ครับ
ครับกับใคร
สวัสดีครับพี่
มึงไหว้ใครอ่ะ
ไหว้พี่ไงครับ
ใครพี่มึงกูลูกคนเดียว
แล้วมึงเอาแล้ว
มึงใครเนี่ย
แบ่งภาระไปมั่งเยี่ย
ผมชื่อวงครับ
ชื่อวง
ครับ
ไอ้เหี้ยชื่อคนบ้านนอกเลยชื่อวงชื่อเยอะแยะชื่อวงแล้วนี่มาอยู่วัดเนี่ยรู้ว่าเนี่ยที่วัดเนี่ยเขามีกฎ
กดอะไรอะครับ
อะ
กดยังไงบ้างครับ
เขามีกฎอยู่ ที่เนี่ยรู้ว่าใครคุม
ใครคุมครับ
พี่วางนะพี่วางคุมใครจะทำอะไรในวัดเนี่ยมันต้องผ่านพี่วางก่อน
ครับพี่
ถ้าใครร้านพี่วางก็ไม่โดนทุกราย
เอาแล้วเอาแล้ว
ครับ
อยู่ได้ป่ะ
พอพออยู่ได้ครับ
พออยู่ได้ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยแล้วทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย
เอ่อ ก็นอนเฉยๆไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้
เอาแล้ว
มึงเข้าวัดมึงจะนอนเฉยๆได้ยังไง
เอาแล้ว
ครับ
บิณฑบาตไปไหม
บิณฑบาต
อ่ะ
ถ้าผมไม่บินได้ไหมครับ
ไม่ได้มึงไม่บินไม่ได้มึงอยู่กับหลวงพ่อมึงต้องบิณฑบาต
แล้วต้องยังไงบ้างอะครับ
บิณฑบาตเนี่ยมันมี สามสาย
ครับ
สายเหนือสายใต้สายกลางมึงจะไปสายไหน
ผมไปสายเอเชียดีกว่า
ไปแล้วเฮียรถติด แม่งจะปีใหม่อยู่แล้ว
เอาใหม่นะมีมุกด้วย ไอ้ตัวนี้
เฮ้ย
ครับ
มึงจะไปสายไหน
ไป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 สายใต้ก็ได้ครับ
ไปสายใต้มึงจะไปทำไมสายใต้กูไปอยู่สายใต้ มึงก็ไปสายเหนืออย่างเดียว
ไปซื้อบุหรี่ไฟฟ้าครับสายใต้มี
มึงเงียบปากเลย
ครับ
ครับพี่หวังครับ
เรื่องเฮียอะไรกูเล่นดูบาปที่ผายด่าพระ
เป็นอะไรในเรื่อง
ขอโทษนะแม่จริงๆฉันไม่กล้าทำแบบนี้หรอก เฮ้ย
ครับพี่
บิณฑบาตเนี่ยนะ มันมีย่ามกับ ถุงก๊อบแก๊บ
ครับ
มึงจะถืออะไร
คือถึงก๊อบแก๊บครับ
มึงจะถือทำไมกูถืออยู่ถุงก๊อบแก๊บมันเบามึงถือย่ามหรือย่ามมันหนัก
ครับพี่หวัง
ถือได้ไหม
ได้ครับ
ถือได้ใช่ไหม
ครับ
มึงบิณฑบาตมาเสร็จแล้วเนี่ย มีไข่พะโล้อยู่สองใบ
ครับ
สองใบนั้นมึงจะให้ใครกิน
เอ่อก็ต้องหลวงพ่อดิครับ
ใบแรกให้ใคร
หลวงพ่อครับ
หลวงพ่อแล้วใบที่สองอ่ะ
วงกินครับ
กูกิน
เอาแล้ว
กูไม่หวานต้องกิน
เอาแล้ว
มึงอะกินน้ำไข่พะโล้ มึงเป็นเด็กใหม่รู้เปล่า
ครับ
เฮ้ยและเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยวัดเนี่ยจะจัดงานปี
ครับ
ทำอะไรเป็นบ้าง
ก็มีอะไรให้ผมทำบ้างอะครับ
อย่างแรกเลยนะ
ครับ
เก็บไอ้นี่ปิดทองฝังลูกนิมิต
ครับ
นั่งเก็บตังค์
ครับ
แล้วก็ตู้บริจาคแล้วก็หน้าห้องน้ำเนี่ยเก็บประตู ก่อนเข้าห้องน้ำเนี่ยมันต้องเก็บตังค์
แล้วเก็บยังไงบ้างครับ
เยี่ยวนี่ สิบบาท
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ไม่ผมเก็บแล้วครับผมเก็บสองบาทพอ
มันถูกไหม มึงเก็บสองบาทแล้วเมื่อไหร่จะได้สร้างวัดใหม่สักทีล่ะ
เก้าอี้เก็บยี่สิบเลย
มึงก็ขยันพูดยี่สิบยังหลงเหลงเลย เฮ้ย
ครับ
เยี่ยวนี่ให้เก็บสิบบาท
ครับ
ขี้มันจะเก็บเท่าไหร่
เออสี่บาทก็พอมั้งครับ
ตีไม่ได้ ขี้เนี่ยมันต้องยี่สิบ
เอาแล้ว เอาแล้ว
สิบแพงจังอะครับพี่วาง
เผื่อบางคนแม่งท้องเสียแม่งขี้ส้วมระเบิดทำไงอ่ะ
ครับ
มันต้องเก็บยี่สิบ
ครับพี่วางครับ
และตดอ่ะตดจะเก็บเท่าไหร่
แค่บาทเดียวก็พอแล้วมั้งครับ
มึงเก็บไม่ได้บาทเดียวที่ผายตดเหม็นกันทั่ววัดเก็บบาทเดียว
วัดที่อะไรตดก็เก็บตังค์เลยใช่ไหม
ไม่ได้หรอกตดนี่เก็บหนักสุดเลยเก็บห้าสิบ
โอ้โห
แต่ถ้าใครแอบตดแล้วเก็บแม่งแปดสิบเลย
เราจะรู้ได้ไงเขาตดไม่ตดอ่ะ
อ่ะถ้าคนตดตดธรรมดาแหละตดแบบเปิดเผยมันก็จะออกมา อันนี้คือตดเปิดเผยแต่ถ้าแอบตดมึงเก็บไปเลยแปดสิบแบบนี้ มันจะเบาๆหน่อยคือแอบปิดๆอยู่อ่ะอันนี้ได้ยินปุ๊บเก็บแปดสิบเลย
ว่าแม่คนนั้นแอบตดได้เลยขยับตูดแล้วนะ
<laughs> อย่าแอบตดนะแม่ฉันเก็บแปดสิบเลยนะ รู้ไหมเนี่ย
ก็พอรู้บ้างครับ
ฮะ
พอรู้ครับ
มึงพูดคำกับใคร
เออ
ฮะ
เอาแล้ว
มึงพูดอะไรมึงเหรอ
พี่หวานใจเย็นๆพี่
ก็ก็ก็
มึงอย่าหนิมเลย
ครับ
มึงเป็นเด็กวัดมึงต้องเข้มแข็งแบบกูมึงหนิมเนี่ยเฉียดเด็กวัดอื่นก็พวกมาตีเดี๋ยวก็แพ้เขาหมด
ครับ
ทำอะไร
เอ้ย
เฮ้ยพี่เอา
กูไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ย กูบอกแล้วไงชิบหายตัวใครตัวมันไอ้เหี้ย
แม่งเลย
เอา
อ่าแม่งเนี่ย
นะ เฮ้ยเล่นนี่เลยเหรอพี่
มานี่
เอาแล้วเจอที่โกใหญ่มึง
ตีจังเลย
เอาแล้ว
มานี่
โยมโยมหลวงพี่ขายวัดต่อเลย
อ่ะ อย่าไม่ช่วยกูเลย
เอาเลยโยม
ครับพี่
เมื่อกี้มึงตีกูขนาดไหน มึงรู้ไหมว่ากูเจ็บ
ไม่เจ็บการแสดง
เจ็บ
อุ้ยแล้วถากหัวด้วย
มึงรู้ไหม
ไม่
วัดชัยโยเนี่ย ใครใหญ่
เจ้าว่านะ
กูใหญ่ แล้วเวลาบิณฑบาตเนี่ย มึงจะบิณฑบาตสายไหน
เอาแล้วมึงโดนแล้วตามตามสนองแล้วชิบหาย
แม่ เมื่อกี้มันไปสายไหนนะ
สายไฟ
ไอ้เหี้ยเนี่ยก็ดู
น้องนาย
แต่ตามองชัด
เดี๋ยวกูมาเคลียร์นะแป๊บหนึ่ง
เรียกน้องนาย
ขอบคุณครับ จ๋า ครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
โยมไม่โยมไม่ติดการเทศ
ครับ
อยู่เป็นเพื่อนก่อนนะอย่าเพิ่งกลับนะครับขอบคุณมากๆครับ
เหรอโยม
มึงบิณฑบาตสายไหน
สายกลาง
สายกลางไปทำไมกูจะไป มึงไปสายอื่น
ไปสายไหนอ่ะ
ก็เรื่องของกู กูจะไปสายไหนกูจะเป็นคนเลือกก่อน
ไปสายไหนอ่ะ
กูจะไปสายเอเชีย
อาตมาไปสายแปดสองพารัก
เสือ
ไปรับยายจิว
มันก็คงลงเหลือสามสี่ห้าไว้กูแล้วแหละ
เวลาบิณฑบาตเนี่ยตามหลวงพ่อเนี่ยระหว่างย่ามกับถุงก๊อบแก๊ปอ่ะมึงจะถืออะไร
ถือย่าม
ถือถุงก๊อบแก๊ป
อ้าวเฮียดีอยากอยากลำบากกูให้สบายไม่ชอบ
สะพายย่ามได้ของเยอะกว่ากูต้องได้
พอ
แล้วเวลาบิณฑบาตมาได้ไข่พะโล้มาสองใบ ใครได้กิน
ใบแรกนี่หลวงพ่อไง
ใบที่สองใครกิน
อ้าวกูพี่วางอะ
กูต้องกิน
เอา
แล้วเวลาจัดงานประจำปี
เอาแล้วมึง
ใครต้องเป็นคนเก็บตู้บริจาค
เอาแล้ว
ก็กูพี่วางอะ
กูต้องเก็บ ห้องน้ำเนี่ยมึงเก็บยังไง
เที่ยวสิบ
สองบาท แล้วถ้าหนักกว่านั้นน่ะ
ยี่สิบบาท
ห้าบาทพอแล้วถ้ามีแต่ลมล่ะมึงเก็บเท่าไหร่
สามสิบ
บาทเดียว
โอ้ย
เอาแล้ว
เข้าใจไหม
ตัวของจริง
เข้าใจครับ
เข้าใจแล้วทีหลังอย่ามาเข้าอะไรแบบนี้ในวัด
ครับ
เข้าใจใช่ไหมที่พูดไปเนี่ย
อย่ามีเรื่องมีราวหลวงพี่ขอเถอะ
เข้าใจ
จัดให้
พี่อะไรวะเนี่ย
เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไร
ครับ
ครับทำไมบอกว่าไม่ต้องพูด
ก็บอกเข้าใจแล้ว
ก็ไม่ต้องพูด เวลาที่ทำอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเขาจะมองยังไงเราเป็นเด็กวัดไม่ให้ความเคารพหลวงพ่อเนี่ย
พูดถูก
มีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
ก็มีไงก็หลง
พูดทำไมบอกว่าไม่ต้องพูด การที่จะเข้ามาเป็นเด็กวัดเนี่ย
เอาแล้วมึง
เราต้องมีมนุษยธรรมใครจะไปจะมาต้องต้อนรับเขาด้วยคำพูดอันไพเราะ
อืม
เข้าใจไหม ทำไมไม่พูด
เหี้ย ก็มึงไม่กูพูดเลย
หลวงพ่อ ไม่ต้องกลัว ผมมาที่นี่ผมไม่ได้จะมาเกเรอะไร
แล้วโยมถือไม้น่ากลัวจังเลย
ขอโทษทีหลวงพ่อก็ผมทนไม่ได้
ครับ จ้า
เห็นพี่วางมากลางใส่
จ้า
ฉันขอโทษทีนะพี่วางทีหน้าทีหลังเนี่ยอย่าไปทำอะไรไม่ดีกับหลวงพ่อท่านต้องให้ความเคารพท่าน
นี่ก็อย่างนี้นี่
ศาสนาของเราจะได้ไม่ตกต่ำ
มันข่มเหงพระทุกวันเลยโยม
ว่าแต่ผมเพิ่งมาอยู่ที่วัดใหม่ๆยังไม่รู้เลยตรอกไหนซอยไหน
เอางี้
อ่ะ
เดี๋ยวพี่หว่างพาเที่ยวแถวเนี้ยทุกซอกทุกมุมพี่หว่างรู้หมดเลย
แล้ว มาก็มาตัวเปล่าสบู่ก็ไม่มี
แล้วที่หลวงพ่อ
พัดลมก็ไม่มี
เอาที่หลวงพ่อเลย
เมียก็ยังไม่มี
เอากับหลวงพ่อเลย
เอาจริงไหมโยม
เอ๊ะ
พาไปดูหน่อย
หลวงพ่อ
บริเวณวัดนี้เป็นยังไงบ้าง
พ่อดูวัดให้
ไปเที่ยวเปล่าไปเที่ยวด้วยกัน
ตามไป
เอาเดี๋ยวจะตามเที่ยวกัน
ลาสิกขาไปแป๊บนึง
ไปไป